เก้าประโยคภาษาอังกฤษที่พูดแล้วรวยในชาตินี้ค่ะนะฮะส่วนตัวเนี่ยครูดิวชอบสุดท้ายมากที่สุดเลยค่ะทำไมต้องแตะความรวยครับครูดิวค่ะคำตอบคืออย่างนี้ค่ะ เราจาก successful เราจะมีตังค์มากขึ้นเนี่ยเราต้องใช้ wording ภาษาอังกฤษให้ถูกด้วย เพราะว่ามันเป็นการสั่งร่างกาย สั่งสมองแล้วก็สั่ง mindset เราให้ทำงานได้ดีกว่าเดิมค่ะ เริ่มจากเวลาที่เรานะจะล่ำลาใครเนี่ยก็อย่าพูดคำว่า goodbye แล้วกันเนาะให้พูดคำว่า see you later see you later นะคะก็แปลว่าเจอกันใหม่แล้วกันนะนะคะคุณคิดว่ามันพูดคำนี้มันเหมือนกับเรามีความตั้งใจว่าจะเจอเขาอีกนะคะ รู้สึกว่าจริงใจมากกว่าไม่ใช่ลาแล้วลาลับนะคะ ต่อมาคำว่า tell me บอกฉันสินะคะ อย่าพูดคำนี้ค่ะ ให้พูดคำว่า I'm listening I'm listening นะคะซึ่งแปลว่าฉันกำลังฟังอยู่นะ หมายถึงเราเนี่ยตั้งใจฟังมากๆ เราใส่ใจคนที่พูดอยู่มากๆนั่นเองค่ะคำว่า I think แปลว่าฉันคิดถูกไหมฮะ ฉันคิดว่าเราพูดคำว่า I believe I believe นะฮะแปลว่าฉันเชื่อว่านะคะคำนี้เนี่ยมันจะบอกได้ว่า